สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นได้มั้ครับเมื่อคืนนี้มานบ่ครับผม มื้อนี้เสกฝันดีแล้วนะครับเนาะ ฝันเห็นรถคันเก่านะครับเนาะ เมื่อวานได้เบิดมือในวัน ไอ้คืนดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นได้มั้ครับเมื่อคืนนี้มานบ่ครับผม มื้อนี้เสกฝันดีแล้วนะครับเนาะ ฝันเห็นรถคันเก่านะครับเนาะ เมื่อวานได้เบิดมือในวัน ไอ้ขึ้นรอบ สองทุ่มครึ่งนะต่างประเทศ สามหกศูนย์เสกก็กลับไปกลับมาเป็นสามศูนย์ศูนย์สามนะครับ ปูบอกว่ารถคันนี้ไปเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ ก็เลยถือเลขนะครับเมื่อคืนนี้ได้เต็มเต็ม เอฟ ซี ที่ฝากมากก็ได้นะครับเนาะ ครับผม ได้กันหลายผู้หลายคนนะครับเมื่อคืนนี้ไปต่างประเทศกันนะครับเนาะ นะครับ เมื่อคืนนี้ ไปกันเลยนะครับ เสกฝันตองงวดแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ฝันตองงวดก็คือ ฝันเห็นรถคันเก่านะครับสองสองหาเก่า ตอนนี้เสกก็จัดแล้ว สองหา นะครับเนาะสองหาหาสองนะพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้ งวดนี้เสี่ยเอกได้เต็มๆนะครับล้านกว่านะครับเนาะ ได้แล้วได้อีกนะครับนั่นไง รถตู้เพิ่งซื้อมาใหม่ก็ออกอีกแล้วนะครับเนาะ คือคือรอบไอ้เก่านะครับเนาะ ฝันที่ได้ออกที่นั่น สอนเกี่ยวกับรถตู้หรือปูมาถ่วงว่ารถตู้เสียออก นะครับเนาะก็ทายพี่น้อง เอฟ ซี เมืองคู่มือนะครับเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ตามกันบ่นะครับเนาะ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ถือไปน้ำกันนะครับเนาะสิได้รวยๆไปน้ำกันนะครับเนาะ สิได้ใส่หนี้ใส่สินนะครับเนาะ ไปน้ำกัน เสกให้พี่น้อง เอฟ ซี รวยไปน้ำกันคือเสกนะครับเนาะ ได้มีทุกอย่างจากบ่มีหยังนะครับเนาะ เสกตีตัวเลขให้ซุมื้อ ก็ฝากติดตามกันนะครับเนาะ สิได้มีเงินมีทองใส่น้ำกันนะครับเนาะ นะครับ เสี่ยเอกฝันเห็นเลขรถนะครับเดี๋ยวจะพาไปตามเมืองนะครับเนาะเลขรถเสี่ยเอกเลขรถทะเบียนนี่ยังนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเมืองครับผม ความฝันนะครับ เลขรถเสี่ยเอกนะครับเนาะ สองสองห้าเก้านะครับเนาะ อาจจะไปเล่นเมื่อนี้ได้นะครับเนาะ
ครับก็ได้ฟังเจวันแล้วนะครับเนาะพี่น้องเอฟซีครับผม
หรือจะไปต่างประเทศเล็กน้อยนะครับก็นี่
ไปจัดไปหาด่วนนะครับเด้อสิได้บ่พลาด
นะครับ ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับเมื่อคืนนี้นะครับ
นะครับเนาะ ครับ ส่วนตัวเลขที่เสี่ยเอกมักก็คือหกศูนย์
สองสองห้าเก้าเลยครับเนาะ เอาไปตัดเลนนะครับเนาะ
กับหนึ่งเก้าในพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ให้ถือเป็นน้ำกันนะครับเนาะ
และหกสาม เลขรถตู้ที่เสี่ยเอกเพิ่งออกมานะครับเนาะ
เสกคันว่าขายรถคันนี้ออกนะครับเนาะ
มันก็เคยได้มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ พอซื้อรถคันใดไปมันก็ออกมาอีดีครับผม
มันเลยออก เสกคิดว่ามันต้องออก
ครับผม
บ่บนกลางนะพี่น้อง เอฟ ซี
อย่าลืมนะครับจัดหนักเลยครับ สิได้ถือไปนำกันนะครับ
เสกก็ได้ไป จองสลากกินแบ่งไว้ละ
อยากให้พี่น้องเอฟ ซี ถือไปนำกันนะครับเนาะ
สองห้าห้าสอง นะครับ
สิได้เลิกจน
แล้วก็หาเก้าเก้าหาเท่านั้นนะครับพี่น้อง
นะครับเนาะ
เอฟ ซี ฟันตองวดแล้วนะครับ
สนใจบูชาพลังกระจาย
ถ้ามักจะชอบก็ตามเจเอกได้นะครับเนาะ
ครับกับเบอร์โทรด้านล่างนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
บ่มีกักนะครับเจเอก
หรือท้าวเวสสุวรรณยังมีคือเก่านะครับเนาะ
ให้พี่น้อง เอฟซีถือไปน้ำกันนะครับเนาะสิได้รวยๆไปน้ำกัน
ทักมาทางไลน์เสี่ยเอกได้เลยครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องนะครับเนาะ
เมืองบรรยากาศรอบบ้านเจอครับ
มื้ออื่นเสี่ยเอกกะฝันอีกกังสิบอกพี่น้อง เอฟ ซี ที่เล่นรายวันนะครับเนาะ ครับค่าอาหารแลงนะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดี
เมื่อคืนก็ถือ น้อยนะครับเนาะรอบทุ่มหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับเนาะเสี่ยเอกก็จัดเมื่อคืนก็ได้อีกนะครับเนาะ ถือกี่มดเมืองพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยจักสิว่าจังได อยากเข้ากลุ่ม add ไลน์เข้ามาได้ทางเบอร์โทรด้านล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เพื่อสิได้มีเงินมีทองใส่นำกันนะครับเนาะ อยากพี่น้อง เอฟ ซี ได้มีเงินใส่นำกันนะครับเนาะ สิได้รวยๆรวยๆไปนำกันเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่นะครับเมื่อคืนไปต่างประเทศ ปู่บอก เอารถเสี่ยเอกไปนะครับเนาะรถตู้นะครับเนาะ เต็มๆนะครับเมื่อคืนนี้สามศูนย์ศูนย์สามนะครับเนาะ จัดเต็มๆเลยเมื่อคืนนี้ เสียกระซื้อกลับไปกลับมาแล้วสามหกหกสามศูนย์สามสามศูนย์นี่เสร็จแล้ว ครับเพิ่นก็ฝากมาเพิ่นก็ถือนำหลายคู่หลายคนนะครับเนาะ เพิ่นก็ฝากเสกซื้อให้นะครับเนาะ ก็ได้นำกันนะครับเนาะ ซื้อคันใดออกคันนั้น รอบก่อนซื้อบิ๊กไบค์นะครับเนาะ ก็ออกเลขรถบิ๊กไบค์นะครับเนาะ เลขรถบิ๊กไบค์ก็คือเจ็ดเก้าศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดเก้าศูนย์งวดนี้ เสี่ยเอกมักสองหาเป็นพิเศษนะครับเนาะถ้ามาใครชอบก็ตามได้พี่น้อง นี่ครับอันนี้เลขรถเสกก็ซื้อกลับไปกลับมาครับ งวดนี้ได้เต็มๆนะครับเนาะลอตเตอรี่อีกกือนึงนะครับ เต็มๆครับผม เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ได้รวยไปด้วยกันนะครับเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับเนาะจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขเด็ดๆให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะอยากให้มีนำกันนะครับเนาะ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี รวยไปนำกัน ถือเขาจะได้แบ่งกินแบ่งทานมาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อยากให้ถือไปนำกัน นี่นั่งนี่ไปนำกันนะครับเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับเนาะที่บ้านของเสี่ยเอกนะครับเนาะ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้มีคือกันนะครับเนาะ โปรดพิจารณาในการรับชมนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อจะถือไปนำกันนะครับเนาะมื้อนี้ลองไปเมืองนะครับเนาะเริ่มต้นตั้งแต่สี่โมงเช้านี้นะครับเนาะ ลองเมืองนะครับเนาะ สองสองห้าเก้าเท่านั้นนะ
ครับสนใจบูชาพระสังกัจจายน์นะครับ
สองสองห้าเก้า นะครับ ถ้ามักชอบตามได้พี่น้องเอฟ
ติดต่อทางช่องเสี่ยเอกนะครับ
ซีอยากให้ถือไปนำกันนะครับเนาะ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันและกันจะได้บ่พลาดคลิปนะครับผม
ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆนะครับพี่น้องเอฟ ซี ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
วันเสียก็ได้บวกให้นะครับเนาะ เริ่มต้นตั้งแต่หกศูนย์รอบเช้าเมื่อวานนี้เมื่อวานออกหกศูนย์เต็มๆนะครับ ครับ ไปต่างประเทศตั้งแต่สี่โมงเช้าเสียจัดเลยนะครับเมื่อวานเมื่อวานได้หกศูนย์เต็มๆอีกนะครับเนาะออกหกศูนย์เต็มๆเลยครับออกหกศูนย์ได้ซื้อนี่ นะครับเนาะ โอ้ถึงแล้วถึงอีกนะครับเนาะเมื่อเมื่อวานดวงดีดีครับผม ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากถือไปนำกันก็จัดเลยนะครับเรื่องซื้อไปนำกัน ซื้อไว้นะครับเนาะ อย่าลืม สองสองห้าเก้านะครับ เสกฝันว่าออกคักคักนะครับเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้อง สิตัวผาดช็อตเด็ดๆนะครับเนาะ สองสองห้าเก้านะครับเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี มีไปนำกันนะครับเนาะฝันว่ารถคันนี้ขายออกไปนะครับเนาะ แสดงว่าต้องออกแน่นอนนะครับเนาะ ใส่ก็เป็นแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ไปเรื่อยๆนะครับเนาะอยากให้ถือได้มีไปนำกันนะครับเนาะ บ่อาจกับผู้เดียวนะครับเนาะ มื้อนี้สิก็สิไปหาปู่ปู่สิว่าจังไดนะครับมื้อนี้เนาะ ครับก็สาธุน้ำพุนที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับเนาะทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะเสกสิได้เอาขึ้นให้ปู่นะครับเนาะให้ปู่เป่าให้ ให้ลูกหลานปู่ลำลำรวยๆไปนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศเช้าๆบรรยากาศดีครับพี่น้อง อย่าลืมซื้อกลับไปกลับมาด้วยครับมื้อนี้สองสองสองห้าห้าสองสองเก้าเก้าสองสองห้าสองนะครับเนาะอยู่จังซี่แหละครับห้าเก้าเก้าห้านะครับเนาะ ซื้อกลับนั่นเด้อพี่น้องอย่าบอกกลับมันสิตับแตกนะครับเนาะคือเสี่ยเอกได้บอกไว้หลายรอบแล้วนะครับเนาะ ถ้าซื้อบ่กลับตับแตกนะครับเนาะ บอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ถือไปนำกันนะครับเนาะ มันก็เป็นบรรยากาศอยู่บ้านของเสี่ยเอกนะครับเนาะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับเนาะ เสกก็มีของดีนะครับเนาะอยู่หน้าบ้านนะครับเนาะ ปูก็อยู่น้ำนะครับเนาะอยู่หน้าบ้าน เสกก็ถือเลขตลอดนะครับเนาะ ฝันดีตลอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ฝันตลอดฝันดี ฝันว่าถือเลขตลอด ฝันว่าออกตัวใดก็ออกตัวนั้นนะครับ ฝันอยู่ฝันกินนี่เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มื้อนี้อย่าลืมนะครับไปตามนะครับเนาะสองสองห้าเก้าซื้อกลับไปกลับมานะครับเนาะหกประตูนะครับเนาะ ลองไปเที่ยวต่างประเทศกันเบื้องเริ่มต้นได้เลยครับผมตั้งแต่สี่โมงเช้านี่ครับ ยาวไปเลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ถือไปนำกันนะครับเนาะสิได้ลำลำรวยๆหรือปลดหนี้ปลดสินนะครับเพื่อได้เป็นหนี้เป็นสินกันไป ครับเนาะไปหาจับไว้ อย่าซื้อบ่กลับเด้อครับเด้อขอร้องนะครับเนาะ ย่ำมันนั้นมามันก็ออกมาก็เสียดายนะครับพี่น้อง แต่พี่น้อง เอฟ ซี ถือไปนำกันจะได้รวยๆไปนำกันนะครับเนาะ เมืองไว้เลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน สิริประภาสช็อตเด็ดจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ รอบนี้เราจะได้ถือไปนำกันนะครับเนาะ สิได้รวยไปนำกัน อย่าลืมสองสองห้าเก้าวันนี้กินได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับต้องซื้อก็ไปกับมาเมืองนะครับเนาะเสกขอเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปตลอดนะครับเนาะ เพื่อสิได้บ่พลาดนะครับเนาะสิได้มีอยู่มีกินคือเสี่ยเอกนะครับเนาะ เสกก็ได้จนได้ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออย่างทุกอย่างนะครับเนาะก็ย้อนนี่นะครับ ก็ย้อนความฝันแหละ แล้วก็แบ่งกินแบ่งท่านตลอดนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันสิบ่พลาดคลิปเด็ดๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ